สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่บางปะโอนกุ๊กกุ๊กเห็นทุกท่านนะครับนะ ผมกะไว้แล้วครับ สุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดนะครับ อีเจ้าแม่เนี่ยครับ กับอีบานตลาดไทย ล่าสุดนะครับนะจะมีการไปร้องเรียนนะครับโรงสีหลังคายื่น หลังคายื่น หลังคายื่นมาบนถนนของน้าไหลโรงสีน้าไหล แล้วก็จะมีการไปร้องเรียนนะครับ การสร้างบ้านของน้าไหลได้รับอนุญาตหรือเปล่านะครับ อีอึงมึงมาฟังกูนี่นะ หลังคาบ้านน้าไหลโรงสีเนี่ยกูเคยไปร้องเรียนแล้ว เข้าใจปะมึงรู้ป่ะว่าหน่วยงานของพวกกูว่าไง ถ้าหลังนี้รื้อมันก็ต้องรื้อทุกหลัง และทีเนี้ย ชาวบ้านมันมีผลกระทบนะครับ ชาวบ้านมันมีผลกระทบ การที่มึงไปร้องเรียนอย่างเงี้ย บ้านยายทุบ้านป้าถุงก็ไม่รอดนะไอ้ตีนะครับ บ้านที่เกินเสาไฟฟ้ามาหลายหลังเลยนะครับ เดือดร้อนกันไปหมดนะครับ รอบก่อนนั้นผมเคยไปร้องเรื่องเนี้ย ต้องนานแล้วครับ2 ปี 3 ปีแล้วแหละ ซึ่งผมได้คำตอบมาแบบนี้ ผมก็หยุด เพราะว่าอะไรสิครับ การที่เราไปร้องเรียนชาวบ้านเนี่ยนะครับ ไปร้องเรียนหลังคายื่นมาเนี่ยนะครับ นะ มันเคยมีเกิดขึ้นมาแล้ว ใครถ้าใครจำความได้นะครับ วันที่บ้านลุงช่างเนี่ยโดนร้องเรียนเรื่องหลังคาบ้านยื่นเนี่ย ผมก็ไปร้องเหมือนกัน ผมไปร้องชาวบ้านเหมือนกันร้องบ้านน้าไหลเหมือนกัน ซึ่งคำตอบที่ผมได้จากเจ้าที่มา เราเข้าใจเจ้าที่กับชาวบ้านว่าเขาต้องอยู่รวมกัน เขาต้องอยู่รวมกันและเขาต้องอยู่ด้วยกันนะครับ ผมก็เลยโอเคครับ ในเมื่อเจ้าที่ขอมาแบบนี้ ผมก็เข้าใจ ว่าถ้ารื้อเนี่ย มันก็ต้องรื้อหมดแล้วชาวบ้านจะเดือดร้อนนะครับ ชาวบ้านจะเดือดร้อน ผมก็เลยยุติเรื่องนี้ไปนะครับยุตินี้ไปผมก็เลยไม่ไปร้องก็เข้าใจชาวบ้านนะครับ แต่เนี่ยครับพี่ครับ อีอึ้งขยะในทานเรื่องนี้ครับ เอาอีกแล้วครับ จะไปร้องเรียนที่ของหลังคาน้าไหลโรงสีของน้าไหลครับที่อยู่ตรงข้างทางที่มันติดถนนนะครับ ที่มันยื่นออกมา งานนี้ครับ เดือดร้อนถึงบ้านป้าถุง <laughs> เดือดร้อนหมดอ่ะ เดือดร้อนกัน10 ฝาหลังคาเรือนนะ10 ฝาหลังคาเรือนเลยแหละ ที่ผมเช็คมาน่ะ บ้านคนที่อยู่ข้างทางเนี่ย บ้านยายทู่รอดเพราะบ้านยายทู่อยู่ข้างในแต่คนที่เดือดร้อนนี่คือป้าถุงต้องรื้อปูนออกต้องรื้ออะไรออก ตามกฎหมายกำหนดกี่เมตรกี่เมตรนะผมมาจำได้นะผมจำได้อีอึ้งขยะนะครับ จะไปร้องเรียนโรงสีนะไหลเหรอนะครับ คิดให้ดีๆนะ คือคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยคืออีเจ้าแม่กับอีบาน มันแค้นน้าไหลที่น้าไหลเนี่ย แจ้งฟาร์มอีบาน ที่อยู่ฝรั่งเศส โดยการออกหมายจงหมายจับอะไรต่างๆมันแค้น มันก็เลยร่วมมือกัน เห็นไหมครับอีเจ้าแม่มันชั่วนะอีบานมันชั่ว มันก็เลยร่วมมือกันที่จะ เล่นน้าไหล เล่นครอบครัวตัวเองดูมันนี่ครับดูความจังไรของมัน เห็นหรือยังอ่ะนี่ครับคือผลงานที่จะเข้าไปหาอีอึง ผมบอกแล้วว่าการที่อีเจ้าแม่เข้าไปหาอีอึงขยะเนี่ย มันมีอะไรกันแล้วมันก็เป็นอย่างนั้น ซึ่งผมเดาไว้ไม่มีผิดหรอก นะครับนี่ประกาศแล้วครับประกาศแล้วกลับไปนี่จะเดินทางไปร้องเรียนหลังคาบ้านน้าไหลก็เอาดิครับ ชาวบ้านก็เดือดร้อนหมดอะ น้าไหลโดนหลังอื่นก็ต้องโดนอะ โดยเฉพาะบ้านป้าถุงก็ต้องโดนอะนะ โดนหมดครับโดนกันหมดเลย นะครับบ้านใครที่สร้างออกมาเกินเสาไฟฟ้ามันจะมีเสาไฟฟ้าของหมู่บ้านเนี่ย ของทางของกรมของการไฟฟ้าเนี่ยตั้งอยู่ บ้านเนี่ยมันต้องเข้าไปในหลังจากกรมจากเสาไฟฟ้า นะครับ เสาไฟฟ้านะครับทุกท่านก็ตามกฎหมายกำหนดนะครับ ทำไมลูก ทำไมร้องทำไมล่ะ เอาไปรอป้าก่อนเดี๋ยวป้าเข้าไปรอป้าข้างในก่อนไปไปขี่ช้างไป
ป้าเสร็จยังอยากไปขี่ช้าง
โอเคเดี๋ยวป้าแป๊บนึง โอเค นะครับเพราะฉะนั้นพี่ครับการที่จะไปร้องเรียนชาวบ้านเนี่ยผมบอกเลยว่า คิดผิดการที่จะไปร้องเรียนหน้าไหลอ่ะ เดี๋ยวป้าตามไปเดี๋ยวป้าตามไปครับเดี๋ยวป้าตามไปครับไป ป้าตามไป โอเคจะไปขี่ช้างกัน ลูกมาตามไปขี่ช้าง ไปขึ้นรถไปขึ้นรถรอเลยไป ขึ้นรถรอเลย นะครับก็ฝากให้คิดนะครับ ฝากให้คิดพิจารณานะครับการที่จะไปร้องเรียน นะครับนี่ครับจะไปร้องเรียนเถียงนาน้าไหลจะไปร้องไอ้เถียงนาน้าไหลเนี่ยเขาขออนุญาต นะครับกูบอกมึงตรงนี้เลยว่าเถียงนาเขาเนี่ยเขาขออนุญาตในการสร้าง นะครับมึงทำอะไรเขาไม่ได้หรอกบ่อน้ำเขาขออนุญาตเป็นโครงการของพระราชดำริ ของในหลวงบ่อน้ำเนี่ย นะส่วนบ้านนะเขาขออนุญาตมึงไปร้องเรียนแล้วฟรีเปล่ากูทำมาก่อนมึง ก็จะไปอึ้งขยะ นะแต่ที่ นี่ครับพี่ครับที่ผมบอกว่ากกอกจะลุกเป็นไฟครั้งหนึ่ง ครับกกอกจะลุกเป็นไฟครั้งหนึ่งก็ข่าวนี้ฟรี ครับเนื่องด้วยนะครับนะอีเจ้าแม่เป็นคนสั่งเป็นคนอยู่เบื้องหลังหมดเลยเจ้าแม่กับอีบาน เป็นคนอยู่เบื้องหลังในการร้องเรียนเนี่ยเรื่องครั้งนี้นะครับนะ ไอ้โล้นเนี่ยมันยุติเพราะว่ามันเปลี่ยน ครับ นะปะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ FC ติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดนะครับ นะผมบอกเลยว่างานนี้ถ้ามึงอยากจะเล่นเนี่ย เล่นให้สุดเดี๋ยวกูปรึกษาละเอียดก่อน นะมึงยิ่งทำชาวบ้านอีเจ้าแม่ยิ่งเดือดร้อนกูบอกตรงนี้เลยนะครับมึงยิ่งทำอย่างเงี้ยอีเจ้าแม่ยิ่งเดือดร้อนกูบอกเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากไว้ให้พวกมึงคิดนะอีบาน แผนการของอีบานเริ่มแล้วนะครับ แผนการของอีเจ้าแม่เริ่มแล้วนะครับตอนนี้เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว นะครับเริ่มก่อตัวเป็นพายุอีกแล้ว ก่อตัวเป็นไฟที่จะลุกกกอกอีกแล้วในทางนี้ นะครับงานนี้ป้าถุงก็ไม่น่าจะรอดนะครับถ้ามันร้องเรียนคือมันตั้งใจร้องเรียนตรงนี้เพื่อที่จะเล่นป้าถุงด้วย นะครับ มันตั้งใจจะร้องเรียนตรงโรงสีเนี่ยเพื่อที่จะกลั่นแกล้งป้าถุงด้วยนะครับ ยิงนกนัดเดียว ได้นกสองตัวครับนะครับได้นกสองตัวเลยนะครับ ทุกท่านโอ้โห เพราะฉะนั้น FC ครับมันก็ตั้งใจที่จะกลั่นแกล้งป้าถุงด้วยครับ <coughs> เดือดร้อนทั้งหมู่บ้านแน่นอนหลังคา ป้าถุงก็ต้องรื้อนะครับ ป้าถุงก็ต้องรื้อนะครับ เพราะฉะนั้น FC ทุกท่านนะครับโปรดติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ใครทำอะไรไว้ ก็จะต้องรับกรรมนะครับ การที่มึงทำอย่างเงี้ยมึงยิ่งทำให้เจ้าแม่เดือดร้อนนะครับอีเจ้าแม่มันฉลาดมันสั่งการไว้แล้ว มันสั่งการไว้แล้วว่า ต้องร้องเรียนหลังคาต้องร้องเรียนที่นะวันที่ไปกินหมูกระทะเนี่ย วันที่ไปกินหมูกระทะกันเนี่ย วันที่ไปเที่ยวกันเนี่ย อีเจ้าแม่ได้สั่งงานหมดแล้วนะ และอีบานโทรหาเจ้าแม่คุยกับอีอึ่งขยะในวันนั้นนะในวันที่ไปกินหมูกระทะนั่นแหละ วันนั้นนะครับทุกท่าน เข้าใจชัดยัง การที่อีเจ้าแม่เข้าไปหาอึ่งขยะ เพื่อที่จะให้คุยกับอีบาน อีบานตลาดไทยนะมันวางแผนกันไว้หมดแล้ว เรามองรู้ เอาละครับพี่ครับงานนี้สนุกครับมึงจะไปร้องเรียนหลังคามึงไปร้องทีเนี้ยมึงก็นึกให้ดีนะ คนที่เดือดร้อนด้วยก็คือชาวบ้านนะเข้าใจปะชาวบ้านนะและรถมึงอะขับอยู่เนี่ย ภาษีต่อยังภาษีขาดนะวันนั้นอะนะกูจะแจ้งกรมทางหลวงสกัดจับรถมึงอะภาษีแม่งขาดแต่ก่อน แต่เบียร์รถมึงกูมีนะฝากพิจารณาด้วยนะโอเคครับพี่ครับนิทานครับนิทาน นิทานครับนิทานนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ